สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสามหวยสามตัวตรงนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ก็จะให้ไปเป็นพิเศษ แต่ถ้าว่าค่อนข้างเสี่ยงหน่อยนะครับ ที่ว่าค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าผมใช้ตัวมาไม่ครบมาตัดนะครับ ก็จะ สามตัวตรงนะครับ สามตัวตรงก็จะเหลือแปดสิบชุดนะครับแปดสิบชุด ใช้ตัวมาไม่ครบมาตัดนะครับวางหลักร้อยเป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่ก็หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับเลขเก้าไม่เอาฮะ แล้วก็ตัดด้วยสามตัวมาไม่ครบนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะเสี่ยงหน่อยก็เหลือประมาณแปดสิบชุดนะครับ เหลือแปดชุดชุดไม่เบิ้ลนะครับ แล้วก็ดูเองนะครับ ติดไปสักตัวละสิบบาทก็ได้นะฮะสิบบาทก็แปดร้อยนะครับ แปดร้อยอาจจะได้ได้ห้าพันนะสิบบาท บาทละห้าร้อยก็ได้ห้าพันนะได้ลดเปอร์เซ็นต์อีก ครับ ก็เสี่ยงนะฮะหรือตัวละห้าบาทห้าแปดสี่สิบก็สี่ร้อยนะครับ มีเงินน้อยก็เล่นแต่น้อยนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็คือไม่เบิ้ลนะครับ ไม่เบิ้ล วางหลักร้อยเลขคี่ หนึ่งสามห้าเจ็ดตัดเก้านะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้มาดูชนิดเบิ้ลบ้างนะครับชนิดเบิ้ลแล้วก็ตัดด้วยตัวเบิ้ลนะครับ ถ้าหากว่ามันออกเบิ้ลแล้วก็ตัวเบิ้ลเอาอยู่นะครับมันก็จะอยู่ใน ยี่สิบเจ็ดชุดนี้นะครับก็ติดติดไว้บ้างแล้วกันนะครับ ชุดเบิ้ลสีดำก็เป็นตัวตัดออกนะครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่ใช้เล่นนะครับ อันนี้เมื่อเราใช้ตัวไปตัดนี่ก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นนะ สำหรับผมเองนะครับ ผมเล่นชุด ชุดนี้มากตัวหน่อยนะ ชุดนี้เราไม่ได้ตัดด้วยสามตัวมาไม่ครบนะ จะเป็นสามตัวตรงไม่เบิ้ลหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ชุดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ชุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่หางนะครับ ผมเล่นอันนี้นะฮะก็เสี่ยงน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใช้แค่หลักร้อยหนึ่งสามห้าเจ็ด แล้วแต้มนี่ตัดแต้มสี่กับแต้มหกนะครับ แต้มร้อยสิบหน่วยตัดแต้มสี่เอ่อตัดแต้ม แต้มห้าแต้มหกขอโทษนะตัดแต้มห้าแต้มหกนะครับ ส่วนแต้มสิบหน่วยก็ตัดแต้มสี่แต้มหกถ้าแต้มเอาอยู่และหลักร้อยหนึ่งสามห้าเจ็ดอยู่อยู่ในนี้นะฮะถ้าไม่เบิ้ลนะครับถ้าไม่เบิ้ล ครับอยู่ในหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ชุดนี้ก็มีความเสี่ยงน้อยนะฮะ ต่อไปเบิ้ลนะทำเบิ้ลให้ดูด้วยนะครับ เลื่อนให้ดูนะ ถ้าเกิดมันมาเบิ้ลนะครับก็สี่สิบเอ็ดชุดนี้ นะครับก็เสี่ยงน้อยนะครับ <coughs> ส่วนชุดเมื่อกี้ชุดแรกนะก็สำหรับคนทุนน้อยนะฮะใช้ตัวมาไม่ครบมาตัดนะอันนี้ไม่ได้ตัดนะครับ ถ้าหลักร้อยมาหนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ แล้วแต้มสิบหน่วยแต้มร้อยสิบหน่วยเอาอยู่ถ้ามันออกเบิ้ลก็จะอยู่ในสี่สิบเอ็ดชุดนี้แน่นอนนะครับ ชอบตัวไหนก็แล้วแต่ท่านนะฮะก็ ทำให้ดูจะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับเผื่อถูกก็จะได้เข้ามาเป็นสมาชิกกันนะครับ เพราะว่าผมคงจะทำ YouTube น้อยลงนะฮะ ดูว่า อีกสักเดือนหนึ่งเดือนนี้ไม่รู้จะได้ค่า <coughs> โฆษณามาเท่าไหร่นะ ให้ดูที่ตัดอีกหนนะฮะเผื่อใครไม่ทันนะครับ ก็ถ่ายหน้าจอเอาไว้นะฮะ <coughs> ถ่ายหน้าจอเอาไว้ แล้วก็ไปคัดลอกเอานะครับ อันนี้เบิ้ลนะครับเบิ้ลสำหรับตัวตัดนะครับ โอเคนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel นะขอให้ทุกคนโชคดีส่งท้ายปีเก่านะครับสวัสดีครับ